ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยามย่ำเย็นไปจนใกล้หัวค่ำแล้วนะครับ วันนี้ก็มาตัดแต่งนะครับ ตัดแต่ง บิด แต่งลูกบิดเบี้ยวออกนะครับ ลูกไหนที่ไม่แข็งแรง ดูแล้วโตไปก็จะร่วงเหมือนเดิมนะครับ ปีที่แล้วมีบทเรียนมีประสบการณ์แล้วนะครับว่า เก็บไว้ถ้าลูกบิดเบี้ยวทรงไม่สวยผสมติด ไม่ดีนั่นคืออาการของลูกที่บิดเบี้ยวนะครับ ตอนที่เขาเป็นเกสรตัวผู้ตัวเมียเขาผสมติด ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเขาก็จะบิดเบี้ยว ตามมาด้วยการดูแลการระยะให้น้ำหรือว่ายอดอ่อนต่างๆนะครับ ที่ประกอบกันทำให้ลูกบิดเบี้ยว ที่เรียกว่าลูกเป็ดลูกอะไรนะครับ ก็ ปีที่แล้วบอกเราว่าปีนี้ ต้องเอาออกนะครับ ต้องเอาออกไม่ให้เยอะจนเกินไป แต่ถ้าลูกไหนเป็น พอเป็นพวงสามลูกสี่ลูกก็เคยไว้ติดนะครับโคนๆ กิ่งนะครับอันก็รอดโตดีสวยด้วยนะครับ ถ้าลูกสวย อันนั้นก็เก็บความรู้ไปนะครับ ทุกๆปีเลย ปีไหนแปลกๆร้อนๆก็ไปอีกแบบนึงนะครับ ปีนี้หลายรุ่นด้วยนะครับ แต่มีต้นนี้ที่ ค่อนข้างจะติดไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ติดไม่เยอะมาก ดอกไม่ดกจนเกินไป ผมว่าพอดีต้นเนี่ยน่าจะดีกว่าที่ดอก ดกเยอะ ตามท้องกิ่งเต็มแทบทุกกิ่งแล้วก็ หลายรุ่นนะครับนั้นยากกว่าอีกนะครับเพราะว่าดอกพอดีต้นอาจจะหลายรุ่น เปรียบเทียบกับสองต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งขนาดรุ่นรุ่นเดียวกัน ต้นใหญ่พอกัน ต้นที่ติดพอดีต้นหลายรุ่นติดดีกว่านะครับ ให้น้ำก็ง่ายกว่า แต่ถ้าดอกเยอะๆ ถ้าเราเผลอให้น้ำน้อยนะครับ เหมือนจะว่า แทบต้องทิ้งบางรุ่นเลยนะครับฉะนั้น ถ้าเรา ทำได้แต่งได้นะครับ ผมว่าแต่งให้ลูกพอดีต้นจะดีกว่านะครับ ครับคลิปนี้มาถ่ายบรรยากาศเย็นๆ นะครับของ ช่วงหัวค่ำแล้วนะครับ ของมีนาคมหกแปดนะครับ ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับ ก็จะมาแต่งลูกนะครับ เป็นเกษตรกลางคืน นะครับ กลางวันร้อนมาก ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาตัดแต่งเท่าที่เราทำได้ นะครับ อันนี้ก็จะไว้เป็นพวงเลยนะครับ อันนี้ก็มีสามลูก ถ้าทรงสวยๆนี่น่าจะรอดนะครับ <coughs> ข้างบนนี้ก็ติดดีนะครับ ปัดดอกนะครับ ได้รับการปัดดอก แต่ว่าต้องแต่งออกนะครับ อย่างที่เล่าเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับว่าเอาไว้เยอะลูกไม่สวย ไม่เป็นผลดีนะครับ ต้องเสียตอนที่ลูกเกือบเกือบ ไข่ห่าน จะเข้าสู่โลนึงนี่ก็ร่วงได้เหมือนเดิมนะครับถ้าลูกไม่ดี แต่ก็อาจจะผิดพลาดในเรื่องของให้น้ำก็ไปกันใหญ่นะครับดังนั้นวันนี้ มาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูว่าถ้าลูกเยอะเป็นพวงเยอะลูกไม่สวย ความคิดเห็นผมว่าแต่งออกให้ลูกที่สมบูรณ์ ได้อยู่ได้เลี้ยง ให้ มีผลผลิตน่าจะดีกว่านะครับ ครับผมคลิปนี้สวัสดีตอนเย็นนะครับสวัสดีตอนหัวค่ำอากาศหลายพื้นที่ร้อนขอให้มีสุขใจสบายกายครับคลิปนี้สวัสดีครับ